อ๋อโอเคโอเค มาแล้วครับ นี่ นี่คือรถแห่นะครับของสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับ คนขับรถแห่นะครับ น้องโจ้นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นกระทงของสถานีนะครับ แล้วก็ผบ.นะครับพี่มอสนะครับ พัฒนพรสุนทรวสุนะครับ
โอเค ฝากลอยด้วย วันนี้ไม่มีโอกาสได้ลอยใครเลย
ลอยความทุกข์ไปให้หมดนะคะขอให้มีความสุขนะคะ
อันนี้สำนักนโยบายและแผนนะครับ ขอต้อนรับครับขอต้อนรับ
ยี่สิบห้าสำนัก
ใช่แล้ว
โอ้โหเข้มข้นนะ
เข้มข้น ตอนนี้นะคะงานหนักไปตกอยู่ที่คณะกรรมการทั้งหกท่านนะคะ
เครียดแทนเลย
ใช่แล้วนะคะทั้งหกท่านจะต้องลงมาให้คะแนน
หลายท่านใส่เฟซชิลด์มาเลยใช่ไหมคะ มีแมสติดมาด้วยใช่ไหมคะนางนพมาศ อันนี้ขบวนนางนพมาศใช่ไหมคะ
หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ คนไปสุดขอบฟ้าหาไปสุดแดนไม่มีใครแทนเธอคนนี้ สร้างความสุขสดใส ให้บนโลกนี้ไม่มีใครทำได้เหมือนเธ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่มเย็น ใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ เธอสวยที่ความคิดจิตใจของเธอ แต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวง